โลกตอนนี้เต็มไปด้วยความเร่ง เทรนด์ใหม่ทุกสัปดาห์ โอกาสใหม่ในทุกๆเช้า ความคาดหวังใหม่จากรอบตัวในทุกบทสนทนา และถ้าคุณไม่ระวัง คุณอาจเผลอขยับเพราะกลัวตกขบวน คุณอาจเลือกบางอย่าง เพียงเพราะไม่อยากช้ากว่าคนอื่น แม้ในใจจะยังไม่พร้อม แม้คลื่นข้างในจะยังไม่ได้ตอบว่าใช่ นักรบในสนามจริงจะรู้ว่า ไม่ใช่ทุกความเร่ง คือจังหวะของการก้าวหน้า บางความเร่งแค่พาคุณออกนอกเส้นทาง บางการตัดสินใจพาไปไกลขึ้นก็จริง แต่ไกลจากหัวใจของคุณมากขึ้นทุกที พลังที่แท้ของคุณไม่ได้อยู่ที่ไปไว แต่อยู่ที่ไปให้ถึงใจของตัวเอง ไปให้ถึงจุดที่คุณรู้ว่า ฉันเดินเพราะฉันพร้อม ไม่ใช่เพราะฉันกลัว ฉันขยับเพราะฉันเชื่อ ไม่ใช่เพราะใครชี้ทาง เพราะสุดท้ายแล้ว ไม่ว่าคลื่นรอบตัวจะเร่งแค่ไหน ถ้าคุณไม่ไปให้ถึงจังหวะภายในของตัวเอง ทุกก้าวจะพาไปไกลขึ้น แต่ก็จะหลงทางมากขึ้นทุกที รอบตัวของคุณเคลื่อนเร็วขึ้นทุกวัน ข่าวสารใหม่ โอกาสใหม่ ทางเลือกใหม่ พายุใหม่ ทุกอย่างเหมือนพุ่งเข้าใส่ จนหลายคนเริ่มขยับโดยไม่รู้ว่าทำไม เริ่มตัดสินใจไวโดยไม่ได้ถามหัวใจ และที่น่ากลัวที่สุด มันไม่ใช่การวิ่ง แต่มันคือการวิ่งโดยไม่มีทิศทาง ในสนามแบบนั้น การไม่เร่งตามไม่ใช่ความล้าหลัง แต่คือพลังภายในที่เลือกจะนิ่ง ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะรู้ว่าจังหวะที่แท้จริงของตัวเอง ไม่ได้วิ่งแข่งกับใคร ไม่ได้ต้องไปให้ทันโลก แต่ต้องไปให้ถึงใจของตัวเองอย่างไม่หลงทาง วันที่ หกสิบสอง คลื่นที่อยู่เหนือแรงเร่ง เมื่อรอบตัวเปลี่ยนเร็ว แต่หัวใจของคุณนั้นไม่เร่งตาม การไม่เร่งไม่ใช่การล้าหลังนะคะ แต่มันคือการรักษาแก่นพลังให้แม่นพอ ไม่ถูกพาไปตามแรงเหวี่ยงของใคร เพราะโลกไม่ต้องการคนที่เร็วที่สุด โลกต้องการคนที่แม่นที่สุด และนักรบไม่ได้ชนะเพราะความเร็ว แต่ชนะเพราะรู้ว่าตอนไหนควรยืน และตอนไหนควรขยับค่ะ ลองดูตัวอย่างของนักรบผู้ไม่เร่งค่ะ โปรเจกต์ที่เลื่อนเปิดตัว เพราะยังไม่ตรงกับพลังจริง แต่พอเปิดในจังหวะที่เหมาะ เชื่อไหมคะ ทุกอย่างจะราบรื่นแบบไม่ต้องฝืนเลย ในบางครั้งเราอาจจะต้องปล่อยโอกาสดีผ่านไป เพื่อรอโอกาสที่ใช่ค่ะ หรือบางครั้งเราอาจจะต้องปฏิเสธการเปลี่ยนเส้นทางตามคำแนะนำของคนอื่น แม้ทุกคนจะบอกเราว่า เร็วกว่านี้มันดีกว่านะ เพราะเขารู้ว่าจังหวะที่เร่งมันอาจสร้างเสียงปรบมือ แต่จังหวะที่แม่นจะเปลี่ยนสนามพลัง ทุกๆสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณค่ะ มาดูเทคนิค สาม เทคนิคของนักรบผู้ไม่เร่งตาม สร้างสนามพลังนิ่งกลางโลกที่ไม่เคลื่อนเร็วค่ะ เทคนิคที่หนึ่ง ระบุสิ่งที่เร่งอยู่แต่ไม่ใช่จังหวะของคุณ แนวทางของนักรบ มีบางสิ่งที่ดูเหมือนควรคว้าไว้ แต่ถ้าคุณฟังดีๆ มันไม่ตรงกับคลื่นข้างในของคุณเลยค่ะ ดังนั้นก่อนตัดสินใจใดๆ ลองแยกสิ่งนี้ให้ออกก่อน ว่านี่คือสิ่งที่ควรทำ หรือเป็นเพียงสิ่งที่ใครๆก็รีบบอกให้คุณทำค่ะ มีหลายสิ่งที่มาแรง แต่ไม่ได้มาแม่นนะคะ คุณต้องแยกให้ออกว่าสิ่งไหนคือแรงเร่งของโลก และสิ่งไหนคือจังหวะลึกของคุณค่ะ ตัวอย่าง งานที่ทุกคนรีบทำ แต่คุณรู้ว่าถ้าคุณเร่ง มันจะเสียพลังค่ะ หรืออาจจะมีข้อเสนอที่ดีมาในเวลาที่ไม่เหมาะ คุณอาจจะต้องลองหยุดตอบก่อน แล้วรอฟังเสียงลึกภายในค่ะ คุณอาจจะได้รับข้อเสนอจากบริษัทใหญ่ แต่รู้ว่าต้องเปลี่ยนตัวตนเพื่อเข้าไปอยู่ในนั้น ให้คุณลองเลือกปฏิเสธ แล้วเลือกสร้างเส้นทางเองในจังหวะที่สอดคล้องกับพลังของคุณค่ะ บางครั้งคุณอาจพบว่าทุกคนเร่งออกคอนเทนต์ทุกวัน แต่คุณเลือกโพสต์เมื่อพลังของคุณชัด ไม่ใช่เพราะวันกำหนดค่ะ เทคนิคที่สอง วางจังหวะของคุณไว้เหนือเวลาเร่ง แนวทางของนักรบ คุณไม่ต้องหยุดนิ่งแบบไม่มีการเคลื่อน แต่จงตั้งเวลาของตัวเอง เพราะพลังแท้นั้นไม่เคยรีบ แต่จะมาถึงจังหวะที่เหมาะเท่านั้นค่ะ ให้ลองสังเกตดีๆ มันไม่ใช่การหยุดเฉยๆนะคะ แต่มันคือการเคลื่อนในจังหวะที่คุณเลือกเอง ไม่เร่งตามใคร ไม่รอใคร แต่ให้ขยับแบบที่คุณไม่เสียตัวตนค่ะ ตัวอย่าง ทำงานโปรเจกต์ในจังหวะที่ชัดเจน ไม่ให้ใครเร่งหรือกดคุณ ปฏิเสธงานด้วยคำพูดที่นุ่มนวลแต่มั่นคง เช่น ตอนนี้ยังไม่ใช่จังหวะของผมครับ ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาของฉันค่ะ คุณสร้างระบบการทำงานที่ไม่ต้องตามคนอื่น แต่ทำต่อเนื่องในลูปพลังที่มั่นคง แม้คนอื่นอาจจะเปลี่ยนแนวทุกสัปดาห์ แต่คุณคือคนเดียวที่ทำได้ลึกแล้วก็ยาวค่ะ หรือในบางครั้งคุณอาจจะเจอแรงกดดันที่ทำให้รีบตกลง แต่คุณเลือกตอบว่าขอคิดและฟังพลังตัวเองก่อนนะ แล้วจะให้คำตอบที่ดีที่สุดเลย เทคนิคที่สาม สร้างสนามพลังที่คนอยู่ด้วยแล้วไม่รู้สึกเร่งค่ะ แนวทางของนักรบ คุณไม่ต้องสั่งใครให้ช้าลง แค่คุณไม่เร่งสนามรอบตัวก็เปลี่ยนได้ค่ะ เพราะจังหวะที่นิ่งสร้างความปลอดภัยให้คนอื่น ทำให้คนอื่นนั้นกล้าฟังตัวเองมากขึ้น และคุณไม่จำเป็นต้องหยุดโลก แค่ทำให้สนามของคุณไม่ถูกรบกวนจากแรงเร่ง แล้วคนรอบข้างก็จะเริ่มปรับจังหวะตามคุณโดยพวกเขาไม่รู้ตัวค่ะ ตัวอย่างค่ะ สร้างบรรยากาศการประชุมที่ไม่กดดันแต่ลึกแล้วก็ชัด เปิดพื้นที่ให้คนได้คิดนานขึ้นแม้ในสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจเร็ว หรืออาจจะอยู่กับคนที่สับสนอย่างมั่นคง ไม่ต้องรีบแก้ ไม่ต้องรีบพูด แต่เป็นพลังสงบที่เขาไว้ใจได้ค่ะ รวมถึงคุณอาจจะเป็นผู้นำทีมที่ไม่เร่งผลลัพธ์ แต่ดูแลให้คนนั้นอยู่กับคุณแล้ว คิดลึกได้โดยไม่ต้องกลัวผิด คุณอาจเป็นเพื่อนที่ไม่ให้คำแนะนำทันที แต่ตั้งใจฟังจนอีกฝ่ายพูดออกมาได้ด้วยตัวเองค่ะ สรุป สาม เทคนิคอีกครั้งนะคะ เทคนิคที่หนึ่ง แยกแรงเร่งจากจังหวะจริงของตัวเอง เพื่อไม่ให้ถูกรบกวนจากภายนอกค่ะ เทคนิคที่สอง วางจังหวะพลังในสนามที่แน่น เพื่อสร้างการขยับที่มั่นคงและยั่งยืน เทคนิคที่สาม เปลี่ยนบรรยากาศโดยไม่สั่งใคร เพื่อให้คลื่นลึกของคุณนั้นเปลี่ยนคนรอบข้างได้แบบไม่รู้ตัวค่ะ หัวใจคุณในตอนนี้ไม่จำเป็นต้องเร็วกว่าใคร ไม่จำเป็นต้องเป็นคนแรกที่ไปถึง แต่ถ้าคุณนิ่งพอ ลึกพอ และแม่นพอ คลื่นของคุณจะเปลี่ยนบรรยากาศที่คุณยืนอยู่ คุณไม่ต้องพูดมาก แต่การที่มีอยู่ของคุณนั้นจะทำให้ทั้งห้องเริ่มนิ่งขึ้น จะทำให้ความเร่งในใจของคนอื่นอ่อนแรงลง จะทำให้คนที่กำลังตื่นกลัว เริ่มหายใจลึกอีกครั้ง และนี่คือพลังของนักรบผู้ไม่เร่ง ผู้ที่วางจังหวะของตนเองไว้เหนือแรงเร่งของโลก และทำให้ทุกคนรอบตัว เริ่มค้นหาจังหวะของตัวเอง แล้วพบกันในวันที่ หกสิบสาม จังหวะที่มั่นคงไม่ต้องชนะใคร แต่จะเปลี่ยนอากาศทั้งห้อง เพราะบางคลื่นไม่ได้สั่นแรง แต่สั่นลึกพอที่จะปรับสมดุลของทุกสิ่ง และคุณคือคลื่นแบบนั้น